กลับมาเถอะนะค่ะเธอฉันกินไม่ลงอ่ะ ลงเห็นไหมเห็นหางเสียงใช่ไหมมันลงวะ เออแต่นั่งมองชุดของเธอกับยกทรง มันวกวนไปสักหน่อยนะใจผู้ชายถึงอารมณ์ร้ายปากร้ายอันนี้อยากให้เขาเข้าใจถึงอารมณ์ร้ายปากร้ายแต่ว่าสุดท้ายก็เข้าเพลงต่อคือหน้าหน้าของหน้าของของเราจะมีผลนะไม่ใช่ว่าพอเราทำปากแล้วเราต้องมาเซตหน้าต่อไม่ใช่ แต่บางทีพอเราทำหน้าแล้วเสียงของมันก็ออกมาด้วยเหมือนเวลาเหมือนเวลาพี่ทำแบบถ้าพี่ทำให้ไอซ์ตกใจ เอออย่างนี้ใช่ไหมไอซ์ก็จะ มีเสียงฮะฮะเฮ้ยเห็นไหมเสียงออกมาด้วยด้วยอัตโนมัติเช่นเดียวกันกับเวลาไอซ์สมมติไอซ์ทำหน้างงฮะ ฮะเห็นปะฮะฮะถ้าไอซ์พูดเฉย ฮะ เสียงต่างกันไหมกับตอนที่ โดนแบบฮะเสียงสูงเฉยเลยทั้งที่คำเดียวกันแต่พอเราพูดในคนละความรู้สึกมันก็ต่างกันเช่นเช่นกันกับตอนในเพลงแล้วแบบไอก็ต้องตามคำมันให้ทันไงพอไอพูดคำไหนคือคำนั้นน่ะไอต้องไอก็ต้องรู้สึกกับมันไปพร้อมๆกันแล้วหน้าตาก็ออกมาด้วย
มันเขินอ่ะ
ไม่ต้องเขินตอนแรกๆมันเขินใช่พี่ก็เคยตอนที่แบบจะทำจะทำแบบ ให้แต่ว่าพอเนี่ยอย่างพี่พอทำไปแล้วก็ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นคือหมายถึงว่าพอพี่แบบคงจะจริงอย่างที่เธอว่าเรา ไม่เห็นมีแขนงอกเหมือนกันจริงว่า <laughs> มันก็ไม่เห็นมีมันก็ไม่เห็นมีแขนงอกเหมือนกันหรือว่าไม่เห็นมีอะไรตกมาทับพี่เลย พี่ก็ ก็ทำไปไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของความกังวลนะนะแต่นี่เป็นเรื่องของความอายใช่ไหมถ้าความอายเนี่ยพี่จะคิดประมาณเนี้ยก็ทำไปเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะมี แรกๆมันอายอยู่แล้ว
ไม่แบบคือมันเหมือนแบบว่าเอ้ยไอแบบพยายามนะที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบ
เอ้ย
เอ๊ะพอพอพอทำเสร็จแล้วมัน
อ่า
มันก็แบบเราไม่รู้ตัวเองไงว่าตอนนั้นเราหน้ายังไงเสียงยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอ
อ่า อ่า
feedback กลับมามันเอ้าแล้วเราไม่ได้ทำเหรอเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ นี่ก็